บอสมาค่ะ
ใช่ครับนี่นะบอสมาร์ค
โอ้ย อย่ามาบอดถอด
เปียงบ่ให้มาบอส
เอาไปยังก็บ่ให้มาบอส
เออเออ เอิ้นหัวหน้าซะ
หัวหน้า
เออ
ป้าดพง
เมนหยัง
หัวหน้าคนใหม่ตินี่
หัวหน้าคนเอาเมนหยังเดี๋ยว ไปหยังจังบ่ใส่เอารองเท้าถือมาหยัง
เออ
กูใส่ว่าไรมันกัดตีน
เอา
เอากัดตีนก็คือบ่ใส่ครูไม่ถือมาเห็นหยังกูนี่
เอา คู่นี่ถือมือดีดียังวะ มึงบอกว่ากูมาจะใส่
เจ้าออกมาจะใส่
หน้ากุนหลวงพ่อนั่นแหม
เอานาซาร่าเนี่ย
ไปยังมา
เอาอยู่หน้ากุนแค่ว่าเกิดไผแล้วขอยเอามาเลยแล้วเนาะก็ถือมือกระดอก
โอ้ย เอากระสิบ่แม่นเกือบหลวงพ่อติจังหวะสั้น
ว้ายหาขวมึงหลวงพ่อยังจะไม่เกิดสวนย่องจังสี่เนาะ
เดี๋ยวแล้ว
จะเอาไปทั่วไปที่หัวหน้าคนไหม
ครับผม
หัวหน้าคนใหม่หัวหน้ามาร์ควงศิลป์
หัวหน้ามา
ครับ
ครับ
ป้าด ร้องเพลงมาหันร้องเพลงอหย่างก็แซ่บๆมาขับเกิดมาติ
เอาครับแมนครับเป็นหยังครับ
คือร้องหน่อยเถอะค่ะ
โอ้ยบ่แม่นหยังดอกครับ อันครู่เอกเพิ่นสอนบ่ได้
เอ้า
เด็กน้อยเพิ่นเต้นบ่ได้ครับก็เลยตัดลงเหลือซ้ำนี่ละ
ไม่ใช่เอกสอนมาได้
แมนครับ
มันกะสิสอนมาได้จนมันฆ่าตาเบาไม่แน่นอน
เราไปเราบอกเห็นหยังเราบอกมาเห็น
เอา เพิ่นเว้าเพิ่นก็ควบคุมแดนเซอร์ดอก
ก็อยากพูดอยู่เลยว่าพระโขงไปซื้อมาจะร้านไหนมาเบาดีครับอีเนี่ยที่แต่บางแรก
ดังดีดีดังดีดี
ขี้อันหาเครื่องเต้นมาได้
แมนครับ
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังพรุ่งนี้หัวหน้าคู่เอกเพิ่มอีก2เพลงให้หัวหน้า
เศร้าเศร้าเศร้า
เอาคือว่าจังได
ก็ต้องเพิ่มวัดสิคือฉายาเขาว่า
ฉายาหยัง
พระเอกเสียงเอกอาร์มาร์ควงศิลป์
โอ้ยเนาะ แม่นออกมายังก่อนนี่ครับออกมาทวงกันซื้อๆนี่บ่เดี๋ยวนี้
ออกมาทวงตอนนั้นเอาเดี๋ยวนี้ข่าวว่าเป็นหัวหน้าคนใหม่มันบ่
แมนครับ
เจ้าเบิ้งเวทีศิลปินผู้ไทยมีคำว่าวีระพงษ์บ่มีแต่คำว่ามาร์ควงศิลป์เด่นเจ้าเว้าดีๆเด้อ
แม่พง
นะ
ครับ
ซื้อแล้วมันเหลือหน่อยเดี๋ยวพง
ไม่อยากรู้ว่า
นี่ละให้ขึ้นน้อยๆ
เอาเหลือตะวงศิลป์ในปีนี้แม่เนาะ
อันให้ขึ้นเยอะนี่นั่นรูปน้อยๆนั่น
เอาลูกไปหน่อย
ให้โอกาสซ้ำนี่ละ แมนครับ
สลากประแดกคติ
นั่นละให้ขึ้นซ้ำนั่นละ
พี่น้องซื้อไปกินไปน้ำประแดกตาวิรพงษ์ซื้อไป
เออโฆษณาโฆษณาซอยนะ
เสียบเสียบ
เชฟเชฟเนี่ย
โอ้ย เสียบนัว
ไอ้แล้วของพอเพิ่นเพิ่นก็ย่องแต่พอเพิ่นแหละเนาะ
ผู้อ้วน โอ้ยอยากให้พี่น้องได้ลองชิมครับ
เสียบอีหลีพี่น้องเสียบว่าพี่เสียบพอน้องจะมาเสียบอีหยังเสียบพูดเสียบพูดก็ยังมา
เออ
เอาประแดกมาซิม
ว่าหนาเห็นว่าประเดี๋ยวมาซิมเนี่ยเพิ่นว่า
มีงมือรุ่นสิบ่ได้ถือไหยางออกหน้าเวทีผู้นี้เฮา
ผู้บอแล หารคนใหม่หัวหน้ามาร์ควงศิลป์บริหารใหม่
แมนครับ
เวทีปรับใหม่ไฟเพิ่มอีกเป็นล้าน
ปรับไหม
อยากมีอย่างเปลี่ยนแปลงไม่บอกมาได้ครับ
โอ้ยหัวหน้าขาขอลองเยอะๆอยากมีอยู่ค่ะ
อ้าวมีอย่างครับ
บอกเรื่องเบิกขึ้นนะค่ะเนาะ
ครับ
ขันหัวหน้าคนเก่าๆว่าสั่นกันลูกน้องถามเบิกขึ้น3 มื้อกับว่าไรแม่นอน
ไม่ได้วันที่เท่าไหร่อยู่
อุ้ยสุดเที่ยวออกวันที่1 พูดไปในวันที่18พูดไหมค่ะ
ครับ คือสิได้โดนได้เดี๋ยวนี้
เอาจ้าจะมาเห็นอีหยังจะได้โดนข้างโดนแน่
สงสัยตู้ห้างครับ
ตู้ห้าง
ครับ
บัตรตู้ซื้อไฟกับตู้ซื้อลำโพงคือว่าห่างกันเทียเนี่ยมาซื้อกันซื้อแน่
โอ้ยเนาะบริหารแบบใหม่ก็ต้องเปลี่ยนแบบใหม่บ่อยคือเก่าดอกครับ
เงินเดือนสุดเทียออกเดือนละเทียได้ค่ะ
แมนครับ
ปีนี้เด็กค่ะเฮ็ดจังไหน
ปีละเทือครับ
เออ อีหยังเกาะ
ปีละเทือครับโมแมนยังดอกน้องๆแดนเซอร์อยากให้น้องๆแดนเซอร์กลับบ้านแบบมีเงินมีคำเมื่อบ้านให้พ่อให้แม่นะครับช่วง้
โอ
ปิดฤดูกาล
อยากให้เด็กน้อยมีเงินมีคำกลับบ้าน
แมนครับ
ก็เลยหุงข้าวเจ้าเข่งให้เขากินมาติ เมื่อนี้พวกเอ้ยกูจะว่าสู่ฟังแนวกิน
เป็นยังไงมือเนี่ย
เป็นอย่าง
ต้มป่าไม่ปะหามึง
ครับ
เอาต้มปลากระแซบปะนันตัว
ว่าเสียบว่าเสียบว่าเสียบ
เออ มันเป็นยัง
เดินมาอย่างนี้มึงไปว่ารถเริ่มเป็นต้นเหรอ
เอามันเป็นแนวไหนก็เป็นแนวนั้น
เอาหางเครื่องนี้ไปที่แรกที่แรกก็เป็นต้นปะนิ่นอยู่เลย
ครับ
คนไปคนมาคนมาคนไปมึงไปเบิ่งรถเจ้านี่เฮ็ดเอเลยอยู่
โอ้ย
อีแม่ขั้วกับใส่ข้าข้าบักพริกคนกูได้ฉี่เก็บทองหาเทียมนู่น
โอ้ยเพิ่นเห็นแบบสองรูปแบบมันจะดอก two in one
โอ้ทุยมัน
แมนครับ
อุ้ยน้องมาเฮ็ดไปทั่วไปที่แต่
ฮะ
บริหารแบบไหม
ครับบริหารแบบใหม่เปลี่ยนแบบใหม่ครับ
เปลี่ยนแบบไหม
ครับผมอันพิธีกรกับเปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนไหมแล้วรอเก่า
ครับ ไฟเวทีซื้อใหม่
แม่น ที่ก่อนกับเปลี่ยนไหม
เหลืออย่างเดียวครับท่านได้เปลี่ยนตอนนี้
เหลืออย่างถามว่าน่ะ
ตลกครับ
คิดว่าสิเปลี่ยนบ่ครับ
ใครอยากเปลี่ยนอยู่ด้วยครับไก่
เปลี่ยนอยู่
ขอร้องเถอะค่ะ
แม่ยังครับ
ให้แบกตู้น้ำก็ได้เด้อกระเซ็นอยู่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ดอกให้อยู่น้ำจากคนเอง300ฉันก็เอา
โอ้ยเว่าอีหลีที
เว้าเลน
โอ้ยเนาะ
บอกไปทั่วไปที่ป้าดปากข้อละลายเหมือนพ่อไม่มีผิดเลย
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวพอกับพวกนามาในช่วงล่ำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่น
เฮ้ย บอกทางโพนมึงไอ้ดอก
เอาอย่าง
ตั้งแต่แล้วล่ำทำนองกาฬสินธุ์กับว่าเป็นตาฟังอยู่แม่นอน
โอ้ยเนาะลำต้องมูสวดแจงไหมครับมือนี้
สอดแจ้ง
ครับ
พาดพง
มีอย่าง
หัวหน้าคนไม่จะเป็นดีครับ
ลำสอดแจ้ง
รับสอดแจ้งคนเก่าๆพวกเอ้ยกูว่าอยากพลาด
เป็นอย่างคนเก่าเป็นอย่าง
เป็นจังไดครับ
เอาร้องเพลงสี่เพลงห้าละมือพองหลงกับมี่เนาะ
เอา
อันพี่น้องพระเจ้า จ้างมากเขาเจ้าก็จ้างอยากเบิ่งหัวหน้ารับไปบ่ล่ะ
แม่
เออ
ลงรถมาพ่อเฒ่าเร็วพ่อเฒ่าเร็ว
เมื่อนี้ได้ยินว่าสิรับลายก่อนอยู่มื้อนี้
มื้อนี้
แม่นครับ
เสียงเราเศร้าแหบไปเอา
เจอดราม่าไม่เห็นดิ
ไข้ขึ้นแล้วไข้ขึ้นแล้ว
เมื่อวานนี่กูตกใจเยี่ยมแม่งกูเยี่ยวเหี้ย
เป็นยังครับ
เป็นหยัง
พอลงจากร้องเพลงมาพอร้อง
โอ๊ย
ห้องเห็นหยัง
หิวเข่าพ่อ
โอ้ยเพิ่นกสิหิวเขาแหละเพิ่นอยากบำรุงเสียงเพิ่น
เออธรรมดาล่ะบ่ค่อย
พี่
ไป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 ขับหัวหน้าไปเต้นตัวปุ้ยเสียสุดเอี่ยมยับยับ
สบายบ่ค่อยสบาย เออ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวพอกับหัวหน้ามากในช่วงล่ำเรื่องต่อก่อนเมื่อนี้อยุ่น้ำกันจนสอดแกงครับ
ครับผมขอบคุณครับ
คืออยู่คือก็พออยู่เนาะ
เออสอดแกงอยุ่น้ำลูกน้องสอดแกง
ไปล่ำบ้านได้บ้านไหนก็จะกับว่าวีระพงษ์วังศิลป์มีแต่หมอลำ
เถ่าเท่านั้น
โอ้ยโอ้ยปีนี้บ่มีคนเฒ่าเด้อบ่มีคนเฒ่า
ว่ามีผู้เฒ่า
เฒ่าผู้เดียว
เฒ่าผู้ใด
<laughs> กลับมา
ไม่หยัง
เราเสียงแหบไปซื้อดอกแล้วเอาหลานไส้ออกมาร้องเพลงซอย
เอ้ยอย่าว่ามันหรอกมึงว่าเห็นติดเป็นดราม่าอายุหัน
ก็เลย นั่นละ
มาดูวีรพงษ์วงศิลป์ต้องการดูวีรพงษ์ไม่ต้องการดูต้นกล้าพนะ
เอ้า ศิลปินเขามีสื่อว่าต้นกล้าอยู่ติ
บอเดี๋ยวกูเห็นแต่แบบคอปเตอร์ร้องแว่แว่อยู่หันไหม
เอาออกว่าซอยปูมีเสียงธรรมดาล่ะ
เอาปูว่ามีเสียง
งานเดียวงานเดียว
ก็ดีอยู่ดอกข้างแท้กับตัดผู้ออกให้ตะหลานลองก็ดีด้วย
เออ เออ เจ้ามาหยังมาหยัง
เอาคอยมาเบิ่งหมอลำ
มาดูหมอลำทำไมไม่ลงไปข้างล่างไปหนีลงไป
โอ้ย แต่จะมันอยู่กูแห้งเนาะไปข้างล่างกันไหน กูย่างออกไปแล้วว่าหันมีแต่สาน้ำแม่หน่อย
เราพี่น้องเขาอยู่จังไหนเนี่ย
วีจังหวะ กระเทยง่อยอยู่ทางไหนเนี่ยบุญพงษ์
ปกติแล้วกระเทยก็ต้องมาอยู่หน้าลำโพงนี่แหละ
นาละพงษ์
ครับ
เสียใจเขาเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ
ไปอยู่ใส่
พูนว่าขางธาตุกับขางเมมว่าหันถอก
ไปอยู่ยังห่าง
แต่ว่าอย่างนี้นะมึงไปว่างห้องน้ำหลังเวทีโลด
ห้องน้ำหลังเวทีเป็นหยัง
เอ้ยอ้างกันมีแต่กระเทยแน่นอนอยู่หัน
เออออกมาหน้าหันเจ้ามากับไผเจ้ามากับไผ
เอามากับหมู
เอาละมูเจ้าไปใส่
จังว่านี่แหละอีนี่มากมากได้พง
เป็นหยัง
มากสวมไม่นี่เลย
ว่ามันอยู่หลังเวที
บ่ต้องโทรหาบ่ต้องโทรหา
เดี๋ยวประกาศให้
บ่ต้องประกาศบ่ต้องประกาศอีนี่เว้าหาดอกมันสิมาเองดอก
เอาคือดีเนี่ย
เอาอายห้วยห้วยมาแล้วเนี่ยแล้วมึง
ไม่เอา
พง
อ่ะ
ผู้ใดเอาตุ๊กตามาแต้มสีไว้นี่มาที่นี่ ปาดอีหานี่ว่าแต่งหน้าว่าคิดอุบาทพะโลข้างในเทียบมาที่นี่ เดี๋ยวบางครั้งก็กบภูเขาเนี่ยแม่นอก
แต่ที่บ้านไหนไปถามมึงดู
อุ้ยเอาหมูฉันหมูฉัน
โอ้มูกันติ
หมู่พ่อกูแหม่
เอา เป็นอย่างอีก
พ่อมึงเคยเห็นปะ
เคยเห็นอย่าง
สวรรค์เบียง
เดี๋ยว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 
ไม่หยัง
อันมันบ่เป็นสวรรค์เบียงเด้อเดี๋ยวนี้
เอาว่าเป็นสวรรค์เบียงแม่งหยังกะสัน
ใส่ลงหำเด้อนี่
โอ้ย
ดุยดุยดุย
โอ้ยปอบ กูเป็นพอมึงได้เนี่ย
เอาพ่อกับลูก
เล่นก็พอว่ารู้เรื่องอีฮาเนี่ย
พง
ฮะ
เมีมึงพ่อกับเป็นกระเทยลูกกับเป็นกระเทยมาบอกเป็นตาได้แถวที่นี่
เอา แม่มันโมโหจักแต่ว่าพ่อมันเป็นกระเทย
บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้ย่างไม่อยากเป็นมันไปยักไปยกก่อกล้วยถูกไหม อีห้าใหญ่ท้องไว้เนาะกูบอกว่าให้มาพูดเดียวมึงเอาลูกมาหาเมียมึงหยัง
ไม่อย่าง เมียมันไปเที่ยวมันฝากลูกมาไว้น้ำ
อ้าวกูห้องกระเทียนมันคักๆกว่านี่ล่ะลูกมึงคักๆอีนี่
ลูกสาวค่ะ
ป้าลูกสาวแม่ยังผู้ให้คักแม่เถอะ
ไว้ตบปากเด้อ
เอาอีห่าเนี่ยมาเต็มแกให้แถวมาที่นี่
ห่วย จังไหนจังว่าฉันผู้ให้คันฉันผู้ให้ปะนี่ตำรวจสิเอิ้นฉันไปนอนน้ำบ่หมู่บ้านนั่นน่ะ
ปื้อ
ได้ผัวตำรวจ
มึงได้ผัวตำรวจกีฬา เอามันเสียบ่ล่ะนั่ง
บ่รู้
เอามึงคือสิบ่รู้
เอาข่อยนอนในคุกพุ่นเขานอนข้างนอก
อีห่าบ่ดีไงเอ้ย
มึงอย่า
จะได้จะปล่อยลูกติดคุก
มาปากข้อรอไล่เลย
แม่หยัง
เอ้ยกูคุ้มได้วันนี้เอ้ยกูคุ้ม
เอาเอ้ยมึงเป็นไผ่
เจเลิ่น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่ามาปากดีกับกู
ไม่ไงเรื่อง
เออ
แล้วอยู่ใส่
นั่งอยู่ใส่ผู้แม่เลื่อนนั่งใส่ผู้แม่เลื่อนนะฮะ ไหน
ว่า
พูด
อยู่ข้างต้นบักเขียบอ่ะ
เป็น มึง
ไปไปไปเบิ่งหมอลำไป
กระเทยมียศมีศักดิ์
มียศมีศักดิ์
เออ
คือสิว่าจังสัน
อันแรกเป็นกระเทย
อันสอง
มากระทายก
เนี่ย
ควบสองตำแหน่ง
ก็สอนตอนนี้ได้เงินเดือน
กูว่ากสิหูว่าบ้านน้องเขียวกระเทยเป็นมากระทายก
ได้เงินเดือนวะ
เว้าอยู่หัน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 
ไปไปไปนี่พักกันเบิ่งหมอลำไป
อ๋อเดี๋ยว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 
ไปโซ่ไปโซ่
อีปอบมึงบ่เห็นตี
เนี่ย
เขาเจ้าขายเสียมึงมีเงินซื้อเสียไว้ที่หามึง
200 200
พูดอ่ะ200อะโลด
อันเสียยัดเยียดเลยเด็
อีหยังเสียยัดเยียด
อันครอบอันตัวละ200กูเห็นจมอยู่ทางหลังรถบ้านมาเขาแรก
อีปอบ มันมาเป็นเสียยัดเยียด
เขาเอินเสียหยัง
ข้าเจ้าหาเงินเขาวัด
200 200
หาเงินเขาวัดเฮ้ยตัวเท่าไหร่
200
คือขายถูกแท้
เอาขายถือ
เออ
มึงคือว่าไปซื้อ
ถูกเพ่ง
อีปอบเอ้ยแสดงว่าบ่มีเงิน
บ่มีแล้ว
อีนั่นมีบ่
บ่มึงมีบ่
คือกูบ่มี
มึงบ่มีมึงคือบ่บอกกูบ่ถามกู
ไปยัง
พูดยืนรออยู่ทางซ้ายคุณ
ใส่
นี่นะเสือสีขาวๆนี่ล่ะ
เอาเสียขาวๆหน้าแลๆนี่
โอ้ย
ปากก็ดีสิบ่ได้ยืมเงินเพิ่นน่ะ
รออยู่
ไปยืมเงินเขาจากไหนอีนี่
คนดังโซเชียลพงลำเพิ่น
เออบอกไป
โอ้ พิธีกรพวกลำเพิ่น
แมน
บักอันนี้เจ้าพานสารคามบ่ได้ขนาด
ผ่านได้อยู่มันกับมาตาสารคาม
โอ้ยพานมันกับพานแบบอ้อมๆกูเบิ่ง
ยืมเงินเราเลยยืมเงินเราเลย
มึงจะไหนจะสิไปหูว่าเขามีเงิน
วังเขาแรกเขาเห็นกับตา
เห็นกับตาจังไหน
FC พงลำเพิ่น ขี่มอไซค์เอาเงินมาให้เพิ่น 10,000
แม่ แม่ถูกต้อง
ป้า 10,000
ส่งมือละ400
โอ้
โอ้ย
อีผากยองข้อมึงไอ้เนาะ
เนี่ย
มึงจะบอกว่าบักไส้หมวกกันนอกขันเด้อ
แมน
เงินไล่วันตีผี
เอามึงคือหู
บ่หูจังไหนมือวาดกับมาเก็บเอาแล้วกู
มึงกับกูดิ
ข้ามให้มันเห็นพวกมาไล่มือเปิดวง
มื้อนี้คอยกินข้าวกับต้มไก่ใหญ่คอยต้มมาฝากเด้อล่ะพี่นั่งหน่อย
เอาต้มไก่กับสร้างดอกไม่ได้สแต็กน้ำจะถ่วยดอก
เดี๋ยวเพิ่นก็ให้กินที่หาในปากข้อเราไล่
เออ
ให้ตีแม่ยังสแต็กผู้เดียวอยู่ในเต็นท์เฮ็ดหน้าเลยเอ็นเอ็นอยู่ไหม
มานี่คอยมีวิธีหาเงินให้อยู่
เอา
คอยมีวิธี
บ่มีเหรอ
คอยพาไปตีมวย
เอามาว่าบ่คิดแค่บักอันนี้กระเดยบ่ถึง จังไหนจังสิให้ผู้หญิงตัวเล็กๆไปหาตีมวย
คอยให้15,000
อีหยังเกาะ
15,000
วายอีตอง
เนี่ย
ตีมวยเขาให้15,000พะนะ
ให้มื้อหา
เออ
อีหน่อย
ไม่หยัง
มึงหูจักเขาไส้บ่
เขาไส้กาแล็กซี่ลูกจักเอ้ยลูกจัก
พากูไปหูจักแน่หน่อย
โอ้ กูก็นึกว่าเคยตีมวยน้ำเขา
กูจะไปฝึกมวยน้ำเพิ่นมาเอาเงิน15,000
แสดงว่ามึงตกลง
เอา
เอาพวกเอา
แต่ว่ามีขอแม่
ความแม่หยังอีก
หมู่เจ้าจะต้องเป็นนักมวยญี่ปุ่น
แม่มึงแต่มูตูตีมวยไปก็รอดลมรอดตายอยู่แม่น้อง นักมวยญี่ปุ่น
เป็นวะ
ต้องเอาญี่ปุ่นต้องกระบ้างสิ
โบญี่ปุ่น
อีตอง
ไม่หยัง
เป็นนักมวยญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แต่ว่าต้องเอาญี่ปุ่นมึงเอาญี่ปุ่นเป็นบ่
จะบอกได้บ่อีพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ปอบ อีปอบถ้าไปกายกระจอกกูหมดปีมึงจะมาให้เมียหยังเว้าอันไม่กระดู
อาโน โคบังวะ โอเคนะ
แล้ววานหยัง
คือมึงจะได้ยินนั่นแหละ
ไปแต่งตัวญี่ปุ่นออกมา
เอาอาจารย์สี่ตีไม่ได้ตี
บอตีมาเลย
ต้องแต่งตัว
แต่งตัวญี่ปุ่น
โอเคตกลงไปแต่งตัวอีห่า
ไปเร็ว พี่น้องสิได้เบิ่งมวยระหว่างญี่ปุ่นกับคนไทยตีกัน
มาแม่แจ้ง มึงบ่ฟังบ่ฟังกูจะผัวนี่มันเป็นจังได ว่าแม่นเขาโทกแล้วล่ะติมวยเอ้ยผัวนี่มันบ่ฟังบ่ฟังจักเม็ดเอาเอามานั่ง มวยอ้วนต้นละเนาะ
โอ้ย อีแห้งทื่นใส่มึงเอ้ยเนาะ
ยังอีก
มึงดื้อออกหาแม่มึงหยังมึงหูบอกมันเสียความนักมวยกู
เอ้ยสิมาเสียฟอร์มนักมวยหยังบัดยามมึงดูดนมกูมึงก็บ่อยากเสียฟอร์ม
มึงกดหัวกูใส่หาแม่มึงหยังสั่น
ห่วยกูดูดเสียหาพ่อมึงอีกเจ๊
เดี๋ยวจะเฝ้านั่งมานี่ก่อน
อีหยังอีก
สิไปหยัง
เอานักมวยเนี่ยค่ะ
นักมวยจังไดขึ้นยังสิไปตึกแหแท้เขาจักโล่วะ <laughs> ซื้อว่าจังไดนักมวยบอกเขา
เอานักมวยชื่อว่าหอบดูกสิทธิ์วงศิลป์ครับผม
โอ้นักมวยดังภาคคำม่วง
คำม่วงครับ
ตีมาจากเวทีแล้ว
เวทีก็ต้องนับ
ปาดตีกับนักมวยดังๆมีผู้ใดแน่
โอ้ยนักมวยดังๆบ่สิเป็นสมรัก
ครับ สมคำสิง
สามารถ
สามารถ
รถถัง
รถถังบัวขาว
เชียงรายคำม่วงร้อยเอ็ดว่าลูก
มือกองคือห่าวแต่มันนี่มุนไป บัวขาวบัญชาเมฆ
บัวขาวบัญชาเมฆ
เออ
ไฟล่าสุดบังหันนี้
ปาตีกับบัวขาว
แม่นครับ
เป็นจังไหน
แพ้แตกโลกแรกครับ
โอ้โห บัวขาวแพ้เจ้า
บ่ข่อยแพ้เล่า
มือนี่ตีกับนักมวยญี่ปุ่นศรีสนะนักมวยญี่ปุ่นจักนาที
นักมวยญี่ปุ่น
เออ
โอ้ยนกจอกสี่กันว่าท่านแล้วซ้ำกว่าสีอาริกาโตมัน
ไม่ยังอะไรกระโตมัดเสย อันนั้นแม่นยังไงนะ นั่นไม่ยังไง
เนี่ยข่อยครับ
เอ้าเราเป็นนักมวยเฮือนติ
นักมวยคือกัน
ปาดเราผ่านมาจากเวทีแล้ว
เวทีกับบ่เคยผ่าน
เอ้าเราตีกับผู้ใด
ตีน้ำข่อยบางแรงอยู่เดินบ้านแล้ว เตะใส่ดูชัวข่อยปุ๊บ
ผู้ใดชนะ
โอ้ยเจ้ากระเมืองหุ่นเล่าก็ข่อยใส่กันแน่เนาะ
ไปเขามุมก่อน
ป้ามา
ไปอีตองยางอีหา
เครื่องของเครื่องของไปบอกเขาฟังบอก
ยางแล้วตองยางยางอีหา
เร็ว
เดี๋ยวหยุดหยุด <laughs>
หยุด <laughs> อีป๋อง อีฟ้าผ้าหนามึงไอ้หึ โอ้ยเป็นนักมวยญี่ปุ่นเมงยังย่างบิดแล้วเอวอยู่ มึงย่างบิดแล้วเอวปานเลยเปลี่ยนจังสีมันบ่เป็นนักมวยญี่ปุ่น
โอ้ กูลืม
อีหยังก่อ
กูลืม
โอ้ยจะมาว่าแม่มึงอย่าหรอก
กูลืมอีปอบ
โอ้ภาษาญี่ปุ่นโอ้ยอย่างย่างให้เข้มแข็ง ให้เข้มแข็ง
เอาไปตียา
ฮะ
เอาไปตียา
อีหยังก่อ
เอาไปตียาเลยบอ
เออเอาเป็นตาญาติหันละเออ
มานี่นั่นครูโซกเจ้า
เอานั่นคู่ศก
ครูโซก
อีพ่อเนี่ย
เดี๋ยวพ่อแมนหมื่นหาจังไหน
ไม่หยัง
มันก็ถือ
ว่าถือจังไหนบางนั้นฟงทวนลงมาหนึ่ง
ตีมวยไทยจะต้องมีกฎกติกา
กฎกติกาอย่างอีก
ฟังกรรมการมาโซกสะก่อนจังตี
เดี๋ยวก่อนสิฟังกรรมการบ่มีนั่นคันข้อผัวเนี่ยเปียง มันมาตายย่างหยังดอกมันตายย้อนเมียขัดข้อเหรอเดี๋ยวบางอีนั่นคันผัวกันคันส่งผักมัน
มันเป็นสูตรของเขา
สูตรของมัน
แม่
โอ้ยมันคือเขียดเสื้ออือแค่เถอะเนาะ
มาตัวกระจับตัวกระจับ
ไป
ตัวกระจับก่อน
อีหยังกับพง
ตัวกระจับ
ตรวจกระจับยับออกเจ้าคุณพงษ์ลำเพลินขยับออกไปเรื่องตรวจกระจับต้องมอบให้น้อยหนาท่ากระตูตรวจกระจับคอยตัวจะไหนเออ
แม่นหยังบัด
เออ พง
แม่หยัง
บ่แม่นกระจับ
อีหยังสั่น
คุย
กระจับรูปแบบไหม
กระจับรูปแบบไหม
แม่
มึงจะไปนอนหงายอยู่ไหนเซอกูสินั่งนางเมียงอยู่หัน
โอ้ยลอย
ไม่หยัง
ลอย
อีหยัง
กินได้บ่
อีหยังก่อ
กินได้บ่
มึงว่าแม่มึงยังไง
กินได้บ่
โอ๊ย
โอ้ย
กระจับอีปอบสิมากินแม่งจังไหน
มาซูโม่ตรวจบ่กระจับอ่ะ
บ่ตรวจบ่ตรวจอันนี้นะมวยญี่ปุ่นบ่ตรวจ
อ๋อมามวยญี่ปุ่นบ่ตรวจมาระวังมวยไทยกับมวยญี่ปุ่นมาตีกัน
ซกเลยติ
อยู่ซกเลย
เอาซกซก ฮะเออมื้อหน้าไป
สู้เขาดิว่าสู้เขาสู้เขา
แม่มึงนักมวยกูพ่อ โอ๊ย เจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยังอีพ่อ
โอ้ย
แม่หยัง
ลุกขึ้น
อีหยังก่อ โอ้ยอีปอบเอ้ยคนอัตตานั่นล่ะมันสิเว้าแม่หยังของกูกับบ่ตี
กูว่าตีอีปอบ มึงมาตีตอนนี้
บ่ตีจังได 15,000
15,000 ยัง
กูให้มึงเลย 10,000
โอ้ตีนโคตรหนักเลย
อีหยังก่อ
ตีโพดนะ
อีหยังก่อ
ตีนโคตรหนักอีห่า
มึงเสียว่าเงินหมื่น
โอ้ย
ฮะ
มันจะมาประลอง
อีหยังก่อ
มันจะเปิดประลอง
จะมาว่าโคตรแม่งหยังดอก
มันเอาโอ้ยมาลอกูได้น้อย มึงเห็นบ่มันนะ
กูเห็นอยู่
มันเห็นประทีประทีเด็กกูนะ
อดเอาสักเกินตีแล้วเดี๋ยวจังไปกิน
สิตีบ่ สิตีบ่
ตีตีตี เออ มื้อหน้า
สู้ตาย
มา 15,000 ชก
อีปอบนี่เพศข้างนี่ข้างผักเบิ่งเลย อีตอง ตองมันสิบ่ได้เงินเลย แม่
โอ้ย นี่มันตก โอ้ย
มึงเป็นหยังตอง
ดูสู้
อีหยังเกาะ
ดูสู้
สิมาดูดซ่วมพ่อยังตีมวยมันเร็ว
ดูสู้
กูรู้อยู่ ตีมวยมันแล้วมันจะไปดูดซ่วม
เฮ้ย ดูดซ่วมกูดิหามึง เตะบอล เตะบอล มึงไม่เหลียวบอลบ่หัน
เอ้า มึงเสียว่าเงินหมื่น
ฮะ
มึงเสียว่าเงินหมื่น
มึงนะ
เออ
น้อย
ไม่หยัง
มีข้อแม้
มีข้อแม้หยัง
บอกมัน
บอกมันหยัง
ห้ามเด้า
เอาอีกตอนใครมันเด้าเป็นหยัง ฮะ
ไอ้หัวใจไว้
ไปตีอีปอบมึง
มาเสียเวลาหายกได้มาชก เบิดยกมาขอน้ำขอน้ำ
เอามี
ขอน้ำดี
อันเป็นตั้งแต่เอิ้นรถ1669ว่าทางผุน
อย่ามาหยากน้ำเขา
เอามาทำไมหันน่ะเอาน้ำอีปอบมาเขาน้ำ
เอา
เอาน้ำ
นั่งลงเร็ว
นี่มึงปั่นสร้างเก็บขา
เอาเร็ว
พี่ละ
แม่หยังอีก
พี่พุทธ
แม่หยังกว่า
พี่พุทธ
โอจะมาโขดเองไงบอก
บอกพี่เขาตากูอีดอก สแต็กกันเลยตำหุงสแต็กกันเลย
เอาแดงกันแดงแล้วกัดตัวผี
แต่ว่าเมียขั้วให้ตำหุงแซ่บแซ่บ
โอ้ยจะมาเสียที่ใส่ต่ำเข้มกระดอก
เขาดีเขาไปเปียกก็นะ
มา
ไม่หยัง
โอ้ย โอ้ย
ไม่หยัง
เมื่อ
15,000
มา
เบิดไปแล้ว
ต้องแก้ทางมวยดิ
เออ
แก้ทางมวย
แก้แบบไหน
เอาว่าหันมันตีดูสวงมึงมันบ่ มึงต้องกาดลงต่ำๆอีปอบมึง กาดลงต่ำๆเอากาดลงจะสี่เมตรมันสิตีมึงบ่ได้เลยวันเถาะ
ไป
แมน
เออกูให้เลย13,000ไม่หยัง
โอ้ยเป็นปัญหา
อีหยังก่อ
คือปุตตะปตา
โอจะมาโขดเองไงบอก
มึงอย่าตัวกูนะ เฮ้ย
กูบ่ตัวกูบ่ตัวกูเลย13,000
เฮ้ย
ไม่หยัง
กูเริ่มแสบตาอีห่าเลย
มาเร็ว
มึงตามาขึ้นเลยอีดอก
ยกที่สอง
ไปไป
ชก แก่ทักมวยมาแล้วเรียบร้อยเตะว่าอะไรแท้
มามีทาง
มันเตะมาได้แล้วมันเตะมาได้แล้ว
เตะมาได้ จังไหนกันเดียว
อย่าสับอย่าสับอย่าสับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดหยุด โอ้ย อันนี้แห้งเด้อเลย
แม่มึงคุ้ยแม่หรือว่าลม
หมาสี่แม่มึง
เอา
เออ
คือว่าญี่ปุ่น มาตีก่อนมายกที่สองยกที่สองมาชกใส่ยกดีมากเดี๋ยว
บอกว่ากูเศร้ากูตี
เอาเศร้าจังไหนพี่น้องหัวแตกโคบโคบยังไม่ตีก็ได้มันตีก็ได้
กูว่าตี
เอาคือตีว่าตี มาเล่นให้มันแล้วกันน่ะ
ตีเอาฝากเอาสมั่วสะคุยเลยเว้ย
เอา เจ้ากระบอกลูกเขาตีว่าแม่ตีหัวหน้ามากเป็นผู้บอกเร็วเร็วมาเล่นให้มันจบ
มาหัวหน้ามากสิให้
ฮะ
หัวหน้ามากสิให้
บอกมากเป็นไผ
หัวหน้าเนี่ยเอาละพวกลูกลาพักเลยเลยเจ้าก็หูสติหัวหน้ามากกับลูกพ่อใหญ่นี่หันแหม
เอาแล้วบอกวี่เป็นไผอ่ะ